สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ แสงอาทิตย์ยามเช้า ทาทอผ่านยอดไม้ของพระเชตวันมหาวิหาร เสียงนกในสวนพระวิหารขับขานอย่างรื่นเริง พระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเดินเข้ามากราบพระบรมศาสดาด้วยใบหน้าม่นหมอง เหมือนผู้มีเรื่องค้างคาใจ พระพุทธเจ้าทรงมองด้วยสายตาเปี่ยมเมตตา ภิกษุ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่หลายวัน มาจากที่ใดหรือ ภิกษุนอบน้อมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กระผมจำพรรษาอยู่ในป่าทางโกศล วันหนึ่ง ขณะลงสระเพื่อชำระกาย เห็นดอกบัวงามมาก จึงยืนดมกลิ่นอยู่ใต้ลมเท่านั้นเอง แต่ทันใดนั้น เทวดาผู้รักษาป่ากลับกล่าวเตือนข้าพเจ้าว่า ดูก่อนสมณะ ท่านชื่อว่าเป็นผู้ลักกลิ่น ดอกไม้นี้เขาไม่ได้ให้ การดมกลิ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขโมย ข้าพเจ้าจึงสะเทือนใจนัก จึงมาทูลถามพระองค์ว่า เหตุไฉนเทวดาจึงกล่าวเช่นนั้น พระศาสดาทรงยิ้มพระโอษฐ์บางเบา ภิกษุไม่ใช่เพียงเธอหรอก แม้บัณฑิตในอดีตก็เคยถูกเตือนด้วยถ้อยคำเดียวกัน แล้วจึงทรงเล่าเรื่องในอดีตให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ณแคว้นกาสีในอดีตกาล เมืองพาราณสีรุ่งเรืองด้วยความมั่งคั่งและเสียงระฆังวัดดังแว่วไปทั่วกลางป่า แห่งหนึ่งมีฤาษีผู้หนึ่งจำพรรษาอยู่ในอาสมใกล้สระบัวใหญ่ สระนั้นเต็มไปด้วยดอกบัวบานสะพรั่ง สีชมพูอ่อนล้อแสงอาทิตย์ยามรุ่ง เช้าวันหนึ่งฤาษีเดินออกมาจากอาสมหลังเล็ก เงยหน้ารับลมเย็นจากสระน้ำ กลิ่นดอกบัวหอมละมุนโชยเข้าจมูก ท่านหลับตา สูดลมหายใจเบาๆ พลางคิดในใจว่า ธรรมชาตินี้ช่างบริสุทธิ์เสียจริง ขณะทั้งสองสนทนากัน ชายชาวบ้านผู้หนึ่งเดินลุยน้ำเข้ามาในสระ เขาเด็ดดอกบัว ขุดเหง้าบัวขึ้นมาเป็นกระบุงเต็ม พระฤาษีเห็นดังนั้นก็ชี้ให้เทพธิดาดู ดูเถิด ท่านตำหนิเราผู้เพียงดมกลิ่น แต่ชายผู้นี้กลับทำลายทั้งรากทั้งดอก เหตุใดท่านจึงไม่กล่าวเขาเลย เทพธิดาหัวเราะเบาๆ ก่อนเอื้อนเอ่ยเสียงกังวาน ดูก่อนดาบส ชายผู้นั้นเปรอะเปื้อนด้วยบาป เหมือนผ้าอ้อมที่เต็มไปด้วยของโสโครก เขามืดมนจนคำเตือนใดก็ไม่อาจเข้าถึงใจ แต่สำหรับท่าน ท่านผู้บริสุทธิ์ดังผ้าขาวสะอาด หากแม้มีมลทินเพียงน้อยนิด ก็จะปรากฏเด่นชัดดังเมฆดำบนท้องฟ้า
เสียงของนางแผ่วเบาแต่แทงลึกในหัวใจของฤาษี ฤาษีหลับตานิ่งก่อนกล่าวด้วยความเคารพ ข้าแต่เทพธิดาผู้เจริญ ท่านช่างเมตตา เราสำนึกในความผิดแล้ว หากเห็นเราทำสิ่งไม่สมควรอีก ขอท่านจงว่ากล่าวเตือนเราเถิด เทพธิดายิ้มอ่อน ลมพัดกลีบดอกบัวปลิวผ่าน ราวกับเป็นรอยยิ้มแห่งฟ้า ข้าแต่ดาบส ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ใต้บังคับของท่าน ไม่ได้เป็นสาวใช้หรือผู้เฝ้าระวังกรรมให้ใคร สิ่งใดที่ท่านทำ สิ่งนั้นแหละจะนำท่านไปยังสุคติหรือทุคติเอง ท่านผู้รู้ธรรมย่อมรู้ได้ด้วยใจของตนว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร ว่าจบนานก็หายลับไปพร้อมแสงสีทองที่ส่องผ่านหมู่เมฆ ฤาษีมองตามด้วยจิตสงบ ดอกบัวในสระไหวเอนตามลมราวกับรับรู้สัจธรรม ท่านกลับสู่อาสม นั่งขัดสมาธิเข้าสมาธิภาวนา และไม่นานก็ได้บรรลุฌานขั้นสูงสุด มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระพุทธเจ้าตรัสจบเรื่อง ภิกษุทั้งหลายน้อมระลึกถึงธรรม พระองค์ตรัสว่า ภิกษุผู้ดมกลิ่นดอกบัวในวันนี้ คือฤาษีในกาลก่อนนั่นเอง ส่วนเทพธิดาผู้เตือน คือพระอุบลวรรณาเถรีในบัดนี้ ส่วนเราตถาคตนั้น คือพระโพธิสัตว์ในครั้งนั้น ภิกษุรูปนั้นฟังแล้วปีติจิตซาบซึ้ง น้ำตาแห่งความสำนึกเอ่อคลอ รู้แล้วว่าคนดีควรระวังแม้เรื่องเล็กน้อย เพราะใจที่บริสุทธิ์ย่อมเห็นโทษแม้เพียงเท่าปลายขนทราย เทพธิดาครั้นให้โอวาทแก่พระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้ว ก็กลับเข้าสู่วิมานของตน ฝ่ายพระโพธิสัตว์ยังฌานให้เกิดแล้วได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย แล้วทรงประชุมชาดกไว้ ในที่สุดแห่งสัจธรรม ภิกษุนั้นดำรงอยู่แล้วในโสดาปัตติผล เทพธิดาในครั้งนั้นได้แก่พระอุบลวรรณาเถรีในบัดนี้ ส่วนดาบสได้แก่เราตถาคต ฉะนั้นแล